จะเข้าเอาพูดเร็วพูดเร็วหอมเก่ง
อ่ะ
ผมเหรอครับผมก็คือขายความเป็นตัวเองเลยครับความเป็นธรรมชาติตัวเองเลยครับอยากให้ present ให้กรรมการทุกท่านพี่ๆทุกท่านนะครับได้เห็นว่าแบบเฮ้ยเราแบบมาด้วยความจริงใจความ real ความเป็นธรรมชาติ
โอเคแล้วรู้จักหรือยังครับบทบาทของ Supra Factor จะต้องมีหน้าที่อะไรยังไงต่อไป
Supra Factor หรอ รู้ว่ามันจะมีการ challenge ซึ่งสายนี้มันจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป
ใช่
ฉะนั้นเราก็ต้องไปสู้ฝ่าฟันกันมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกๆ week ทุกๆ challenge นั่นแหละค่ะ
ซึ่ง challenge ต่อไปหนูสองคนก็จะเป็นคนวางแผนในการเล่น challenge นะ
อ่า
ได
ใช
้
่
อยากให้
สนุกแน่
สนุก
เชิญ
ค่ะ
แน่นอนครับ
เชิญแฟนๆนางงามติดตาม Supra หน่อย
ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับเราติดตามแล้วเราดูครับว่า challenge ต่อไปนะจะมีอะไรเราสองคนจะวางแผนยังไงครับมารอติดตามกัน่
ใช
นะครับ
แล้วเราก็จะแบบว่าครอง Factor ได้อีกกี่
ใส่
week หรือว่าจะปลิวไหมหรือยังไง
น่าสิ ยืมไปถึงตลอดเลย
สนุกแน่ๆค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
รู้สึกไงครับกับ19ทั้งคู่วันนี้ได้ Supra Factor คู่
ก็รู้สึกโหจากที่มั่นใจอยู่แล้ว แล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นเนาะก็ คิดว่าจะทำให้ดีทุกๆ week นั่นแหละค่ะ ก็ไม่แผ่วนะคะ ถึงแม้จะได้รางวัลแล้ว
ครับ
เออ
สำหรับผมนะครับคือเหมือนแบบเราเต็มที่กับ ครั้งแรกก้าวแรกแล้วก้าวต่อๆไปนะครับมันต้องแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอย้อนมาที่เฟิร์สนิดนึงฮะวันนี้นะฮะมีหนึ่งบทสนทนาที่เฟิร์สได้พูดให้กรรมการคือการเป็นตัวของตัวเองพี่แอบถามนิดนึงเพราะว่าที่ผ่านมาเฟิร์สยังไม่เป็นตัวของตัวเองเหรอคะหรือยังไงคะ
ค่ะ อุ้ยจริง ๆ มันต่อเนื่องมาจากตอนที่เฟิร์สเล่าเรื่อง Fear the most fear ตอนแรกด้วยเนาะคือเหมือน หลาย ๆ ครั้งเราคิดว่าเราเป็นตัวเองได้ดีแล้ว แต่ พอมานั่งนึกย้อนอีกทีหนึ่งมันก็มีติดขัดอยู่บ้างที่เรายังมีความแบบไม่กล้าเป็นตัวเอง100%แต่เฟิร์สบอกเลยว่าตอนนี้คือปลดล็อกตัวเองแบบสุด ๆ ค่ะ
โอเคมาที่น้องท็อปบ้าง
ครับผม
ถามนิดนึงว่าอะไรที่ทำให้ท็อปเลือกเอาวัฒนธรรมในการมานำเสนอตั้งแต่แบบประโยคแรกที่พูดบนเวทีเลยครับ
ครับผมก็
ความเป็นนราอะไรนะ
นครศรีธรรมราชใช่ครับคือผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบผมเข้าถึงและต้องการสื่อสารจริงๆครับเพราะว่าโครงการที่แบบผมไปทำก่อนหน้านี้ก็คือที่แบบไปโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคือผมไม่ได้แค่เพิ่งทำแค่ปีนี้ผมทำมา3ปีก่อนหน้านั้นแล้วแล้วผมมองว่า
นคร
มันเป็นสิ่งที่แบบผมต้องการ present มากๆครับนี่คือแบบจุดขายที่แบบผมอยากมานำเสนอในแบบเวทีวันนี้ครับผม
โอเคสุดท้ายท้ายสุดให้ทั้งคู่นะคะฝากแฟนนางงามติดตามเวที Supra หน่อยครับ
ค่ะก็ อยากฝากนะคะการติดตาม challenge ซึ่งทุกๆ challenge เนี่ยสนุกมากแน่แน่นอน แล้วก็ปีนี้เข้มข้นมาก ๆ เลยเพราะว่าผู้เข้าแข่งขันก็น่ากลัวกันทุกคนนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากติดตาม Miss แล้วก็ Mr. Supranational Thailand 2023 นะคะ ว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้ครองมงกุฎแล้วก็ตำแหน่ง Mr. ด้วยค่ะ
ครับส่วนผมนะครับยังไงแล้วก็ฝากทุกคนนะครับคอยมาติดตามเพจดีกว่านะครับว่าแต่ละ week นะครับแต่ละวันนะครับจะมี challenge อะไรจะแบบผู้เข้าประกวดจะทำกิจกรรมยังไงนะครับ ให้กำลังใจกันได้ครับเพราะว่าทุกคนอ่ะเก่งและดีเหมือน ทุกคนอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือกำลังใจนะครับฝากด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ